เรียกว่าเป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็จับตามองหนิงปณิตาอย่างมากเลยเลยครับคุณผู้ชม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพี่หนิงปณิตาเองนะฮะได้ให้สัมภาษณ์กับรายการคุยแซบโชว์ครับหลังจากที่มีข่าวลือข่าวหลุด เป็นภาพของชายหนุ่มหน้าคล้ายกับจินจรินนะครับสามีของพี่หนิงครับควงสาวที่ฮ่องกงนั่นเองแล้วก็มีประเด็นโยงไปถึงนักแสดงสาวอย่างเข็มรุจิราครับคุณผู้ชม ที่เธอเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของฝ่ายหญิงที่ถูกโยงเข้าเรื่องดังกล่าวนะครับและเข็มเองก็ได้มีการออกมาเคลียร์ใจในส่วนของตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกว่าไม่ทราบเรื่องแล้วก็รายละเอียดเนี่ยรู้เท่ากับทุกคนนั่นเองครับล่าสุดนะครับหนิงปณิตาเองได้มีการออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นร้อนดังกล่าวนะครับโดยบอกว่าจะเป็นการพูดครั้งเดียวให้จบไม่ให้เกิดคำถามอีกแล้วนะครับโดยมีธัญญาธัญเรศแล้วก็เบนพรชิตาเนี่ยเป็นพิธีกรสัมภาษณ์ในทุกประเด็นเลยครับคุณผู้ชม พร้อมกับฟังความรู้สึกนะครับของลูกสาวน้องณิรินครับในวันที่ต้องเจอคำถามเรื่องนี้กับเพื่อนที่โรงเรียนครับโดยบางช่วงบางตอนของรายการเนี่ยหนิงปณิตาเผยว่าณรินเนี่ยเจอคำถามที่โรงเรียนทุกครั้งที่เป็นข่าว มันเจ็บปวดมากนะพี่ย่าณิรินเนี่ยไม่ได้มาเล่าให้ฟังนะครับแต่พี่หนิงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมไปรู้จากแม่เพื่อนสนิทของณิรินแล้วหนิงเนี่ยก็ไปถามลูกว่าทำไมถึงไม่เล่าให้ฟังคำตอบของลูกสาวครับคุณผู้ชมที่หนิงปณิตาได้มานั่นก็คือบอกว่าช่วงนี้เนี่ยแม่มีปัญหาเรื่องงานแม่เครียดแม่มีปัญหาเยอะแยะมากมายหนูไหวหนูโอเคหนูสบายครับคุณผู้ชมนี่คือคำตอบของลูกสาวของหนิงปณิตาครับฟังแล้วเนี่ยโอ้โหขนลุกเลยครับคุณผู้ชมเพราะว่าเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เหมือนกันนะฮะสำหรับน้องณิรินนั่นเองครับหรืออย่างเรื่องล่าสุดเนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับหนิงก็ถามลูกว่าไปโรงเรียนมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเขาก็ตอบว่าโอเคแม่ทุกคนเขาก็มาถามหนูแหละแต่เขาก็จะบอกว่าแม่ฉันเนี่ยเล่าให้ฟังแต่แม่ฉันเนี่ยไม่ได้ให้มาพูดกับเธอฟังนะเพราะว่ากลัวเธอจะเสียใจเขารู้กันทั่วโรงเรียนนะครับคุณผู้ชมก็ถามเขานะครับว่าแล้วณิรินเนี่ยตอบไปว่าอะไรเขาก็ตอบว่าใช่ก็พ่อฉันแหละในข่าวเดี๋ยวพ่อกับแม่ฉันกำลังจะหย่ากันแต่เขายังรักกันนะเขาเป็นเพื่อนกันซึ่งเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเป็นคำตอบของลูกสาวพี่หนิงปณิตาครับหลังจากที่ต้องรู้เรื่องนี้ว่าคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยต้องแยกทางกันนั่นเองครับคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่บอกได้เลยว่าสะเทือนใจพอสมควรครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะฮะยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับพี่หนิงและกันนะครับแล้วก็น้องณิรินด้วยนะฮะให้ผ่านเรื่องราวนี้ไปให้ได้โดยเร็วที่สุดนั่นเองครับ